ดีครับพี่ครับ น้ำตัวหน่อย
สวัสดีครับลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีครับ
ครับวันนี้ชกพิกาด
ร้อยยี่สิบเก้าร้อยสามเอ็ดครับ
อ่า ก็ต่อน้ำหนักให้เขาสองปอนด์แล้วเราเคยเจอเขาไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอแต่ต้องต่อน้ำหนัก
ครับ
หนักใจไหมพี่
ก็หนักใจทุกไฟต์อ่ะครับ
หนักใจนะ เพราะว่าน้องเขาก็ใหญ่นะ
ครับ
แล้วเราวันนี้มาเป็นไงครั้งแรกช่าง
ก็ก็เกินจุดหนึ่ง
เกินจุดหนึ่งก็สบายๆเราซ้อมอยู่ที่
ครับ หนองมงลพบุรีครับ
ตอนนี้ป้องผู้ซ้อมมีเพิ่มขึ้นมาบ้างไหม
มีเยอะครับมีเยอะ
เรามีรุ่นใหม่ ๆมานะ
ครับ
ก็มาช่วยปั้มช่วยซ้อม
ครับ
แล้วน้ำหนักนี้คุมมากี่โลพี่ร้อยยิบเก้าตอนนี้
ห้าโล
ห้ากิโลนะแต่ชกเที่ยง
ครับ ครับ
แล้วก็ชกประจำอยู่แล้วน้ำหนักนี้ก็เลย
ครับ สบายสบาย
สบายๆนะครับ
ครับ
แล้วเราสรุปปีนี้เนี่ยเอาปีนี้ชกมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วเนี่ย ปีนี้กี่ไฟท์
จำไม่ได้ครับ
ชนะส่วนมากชนะใช่ไหม
ชนะเสมอแพ้มีหมดทุกอย่างครับ
มีทุกอย่างนะ
ครับ
แต่วันนี้ต่อสองปอนด์ด้วย
ครับ
ได้ดูเทปน้องเขามาไหม
ก็ดูอยู่ครับ
มีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็มีหมัดนะครับมีหมัดนะ
อืมมีหมัดมีความใหญ่นะ
ครับ
วันนี้เข่าอย่างเราวางเกมวางแผนไงดีพี่
ครับ ก็ไปเรื่อยครับต้องดูดูเวทีครับ
ต้องดูบนเวทีนะล่าสุดเจอใครมานะ
ครับ สานิตครับ
อืม ที่ไหนครับ
ที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะครับ
อ่ะก็เอาอยู่
ครับ
วันนี้ เออไฟต์ที่เราชกเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบเก้าร้อยสามเอ็ด
เออ ก็ต่ออย่างนี้อีก
ครับ
เก๋ากับความเก่านี่ทำให้ลำบากเลย
<laughs> ลำบาก
ต้องต่อให้หมดเลยนะ
ครับ
เอออ่ะอายุอะไรแล้วครับ
สามเจ็ดครับ
คนจังหวัด
หนองม่วงลพบุรีครับ
ครับ เราไปปล่อยกิโลแล้วพี่
หกสิบสี่ครับ
เป็นเพเป็นมวย
เข่า
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
เจ็ดสิบ
เราชกมวยกี่ร้อยแล้วนี่
ก็หลายหลายก็จำไม่ได้ครับ
สองสามร้อยนะเอาฝากพี่น้องพี่เชียร์หน่อยครับพี่ครับ
ครับ ก็ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
วันนี้ เหมือนเดิม
ครับ
ส่งท้ายปีใหม่
ครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยครับ
ขอบคุณครับนะครับ
สวัสดีครับ ผมวุฒิเดชทีเดียวเก้าครับ
วันนี้ชกพิกาด
ร้อยสามสิบสองร้อยสามเอ็ดครับ
เอ่อ ฝากเรามาเกินประมาณ
ปหนึ่งครับ
อ่า เราซ้อมอยู่ที่
ทีเด็ดเก้าเก้าครับผม
กวงซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีพวกพี่เหลือเพชรพวกราชศักดิ์
ครับ
พวกคมพยาครับผม
ครับ เราซ้อมรวมๆกี่วัน
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับ
อ่า เราคุมมากี่โลละ
สี่ห้าโลได้ครับ
เราวันนี้เจอกับ
ลูกนิมิตครับผม
เคยเจอพี่เขาไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปพี่เขามาไหม
ดูมาครับ
มีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็มีระวังแข้งซ้ายของลูกล็อกแขนครับ
อ่า วันนี้อ่ะกลัววกความเก่าเขาไหมเนี่ย
ไม่กลัวครับ
เพราะว่าเราก็วงในเหมือนกัน
วงในครับ
ล่าสุดเจอใครมานะ
เจอกับพรพิทักษ์ครับผม
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
อ่า วันนี้ก็ต่อเนื่องเลย อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ อายุสิบเก้าครับผม
คนจังหวัด
โคราชครับผม
ไปปล่อยประมาณ
หกสิบห้าครับ
พื้นเพเป็นมวย
มวยเข่าครับผม
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
เจ็ดสิบครับผม
เราชกมวยมาเท่าไหร่แล้วนี่
ห้าสิบหกสิบได้ครับ
ฝากพี่น้องไปเชียร์หน่อยวันนี้
ก็ฝากพี่น้องชาวโคราชครับ ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจครับเต็มที่นอนครับผม
ขอบคุณครับ